หลายคนคิดว่าเครื่องประดับเพชรจะเป็นเครื่องประดับที่สวยและก็มีค่ามากที่สุดใช่ไหมครับ แต่ว่าเครื่องประดับที่ทรงโปรดที่สุดที่พระนางเจ้าสิริกิติ์สวมใส่มานานกว่า 70 ปี รู้ไหมครับว่ามันทำมาจากอะไร สมัยเด็กๆนะครับเวลามีข่าวพระราชสำนักในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จพร้อมสมเด็จพระราชินีเสด็จไปยังประเทศต่างๆ ทุกคนก็จะเห็นใช่ไหมครับว่าพระองค์ทรงสวมพระศอที่ทำมาจากไพลินสีน้ำเงินประดับล้อมด้วยเพชรรู้ไหมครับว่าแบรนด์ที่สร้างถวายคือแบรนด์จิวเวลรี่ระดับโลกจากประเทศฝรั่งเศส ชื่อแบรนด์ว่า Van Cleef & Arpels นั่นเอง ซึ่ง Van Cleef จะผลิตเครื่องประดับไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอมงกุฎให้กับราชวงศ์ประเทศต่างๆ มาแล้วทั่วโลกครับ และ Van Cleef & Arpels นะครับก็ได้ผลิตถวายพระองค์ท่านในปี 2506 โดยเครื่องประดับชิ้นนี้แค่ไพลินเม็ดกลางเม็ดเดียวเนี่ยคาดว่าน่าจะมีน้ำหนักมากกว่า 110 กะรัตกันเลยทีเดียวครับ พระองค์ทรงสวมใส่เครื่องประดับชิ้นนี้ในโอกาสสำคัญตลอดรัชสมัยอยู่เสมอๆเลยครับเรียกได้ว่าพระองค์ทรงโปรดสร้อยเส้นนี้มากๆ ไม่ว่าจะสวมในการเสด็จรับรององค์จักรพรรดิและจักรพรรดินีแห่งอิหร่านในปี 2511 ตลอดไปจนถึงพิธีการต้อนรับราชวงศ์จากญี่ปุ่นในปี 2534 เลยครับ และผ่านมาจนถึงปัจจุบันสร้อยพระศอเส้นนี้ถูกส่งต่อเป็นมรดกแห่งราชสกุล ให้แก่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี พระองค์ได้สวมสร้อยเส้นนี้ในการเข้าร่วมพระราชพิธีพระบรมราชาภิเษกของพระเจ้าชาร์ลที่ 3 ที่กรุงลอนดอนที่ผ่านมาด้วยครับสร้อยเส้นนี้เรียกได้ว่ามีทั้งความทรงจำประวัติศาสตร์แล้วก็เป็นสายใยของสองราชินีสองรัชกาลเลยทีเดียวครับนี่คือเครื่องประดับที่ประเมินมูลค่ามิได้ เพราะมีคุณค่าทั้งจากกาลเวลา ความหมาย และความทรงจำที่ไม่อาจนับได้ครับ